นี่นะคะแขกคนแรกพี่แพรวคณิตกุลค่ะ เป็นนักร้องที่คิตตี้ชื่นชอบ ตั้งแต่อนุบาลแล้วพรุ่งนี้พี่แพรวไม่ได้มา
รู้ป่ะ บ้านไปยัง
ก็เลยมาก่อนใครวันที่เก้าเลยลูกโป่งมาให้ด้วยแก
ชอบขวัญให้
นี่ของขวัญอีกเหรอ
เอาก็เธอเปิดร้านเป็นแบบว่าจิวเวลรี่ เห็นว่าชอบทำคอนเทนต์งานแต่ง
เฮ้ย เฮ้ย
แต่นี่ก็ยังหาอยู
หาอ่ยู่โสดนะคะจีบได้ร้านคิตตี้เนี่ยมีแหวนแต่งงานเยอะมากๆบ่าวสาวต้องมาซื้อกันได้เลยนะราคาดีมาก
อ่ะฮะ
แล้วก็จะถามพี่แพรวว่าถ้าคิตตี้แต่งงานอยากจะร้องเพลงอะไรให้น้องในงานแต่ง
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอก็ยอม
เฮ้ยแปลกๆปะ
สองรักฉันรับไม่ไหว
เอาเขาให้สองเอาเพลงนี้หมายความว่ายังไง
เดี๋ยวถ้าเป็นงานแต่งคิตตี้ปุ๊บจากคำว่าขอบใจพี่จะเปลี่ยนเป็นขอบเตียงนะที่ครั้ง
ขอบเตียง
ก่อนจะเข้าพิธีโซเข้าเรือนหอ
อ่าพี่แพรอวยพรหนูหน่อยค่ะ
ขอให้คิตตี้แต่ความสุขในร้านนี้ ขอให้ทุกคนที่นี่ก็คือได้รับโบนัส เพราะว่าคิตตี้จะขายถล่มทลายสุดๆ
แต่หนูว่าร้านเนี้ยขายดีแน่นอน พี่แพรอวยพรให้หนูมีแฟนดีๆหน่อย
ขอให้คิตตี้มีแฟนที่ดีสนับสนุนเกื้อกูลกัน แล้วก็ชิลๆ
ใครจะเข้ามามาตอนนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเผื่อพรุ่งนี้ก็มาก็ช่วยกันเปิดร้านด้วย
โอ้ยเร็วเกิน